อะไรอ่ะ อะไร
กบตัวใหญ่มาก
เหรอ กบโตไงเอาประท่าน
อะไรก่อน
เขียดเขียดเขียดไม่ใช่กบ
กบ อืม
แต่ตรงนี้น้ำตรงนี้มันนิ่งมันเป็นตะมีปลาอยู่
ใช่
สวิงฮักเบิ่ล่ะ <laughs> หน่อยไร
ไปเอาอันใหม่ พี่คิงหลับไปไหนแล้ว
ไปหักหน่อไม้เห็นหน่อไม้
เดี๋ยวเอาไปซุปว่ะ
เอากับแบ่งเอาไปต้มกินกับตำบักหุ่ง
เอาไปเผาเทียน
เนาะลงมันลงได้เลย นี่น้ำเธอน้ำมันจังสิ อุ้ยไปโดดลงน้ำแล้ว น้องมันลงมาแล้วอ่ะ ส่วน
เห็นคนเลย
เฮ้ยมันลงไปเลยอ่ะตัวตั้งใหญ่
มันหัก
นี่แม่ส่วนคือนังสีแม่มันจังสิได้
ต้องจับตรงที่มันหักสิ
ก็ต้องลงไปสอนทั้งล่าง
เฮ้ยไปอีกแล้ว <laughs> ไปอีกแล้วอ่ะ
เขียดเขียด
น้องต้องดูมันอยู่ ตามหญ้าเนี่ย
โอ้ยมาไต่มาน้ำคลอง
แม่นค่ะ แต่ว่าตอนนี้เอาเขียดไปแล้ว
ยังล่ะจิโก้
เออเอาเขียดอะไรก่อน
โอ้
<laughs> วิอะไรอ่ะสวยจัง เธออย่าเห็นนักสันแหม่สอนส่วนเอาแหม่ว่ามัน น้ำใหม่เฮาเบิด <laughs> อะไรอ่ะ
ไม่ใช่แต่ว่าพี่ปอ น้องลงไปลูก
มีไหมอะไร ชอบบรรยากาศแบบนี้ค่ะอุดมสมบูรณ์
แมงอะไร
ให้แม่ถ่าย
แม่คะนี่แมงอีหยังค่ะ
มันกินได้บอกค่ะ
มันเหมือนพี่เบลเคยเห็นนะ
มันแมงอะไรแมงจับ
เอาจริงเลยแต่เอาแต่ปลาน่ะ
ลูกทางล่าง
ยาคือหน้าโอ้ยอีเขียด
มันเป็นแมงยัง
อย่าคิงหักหน่อไม้อีกแล้วไอ้ <laughs> อย่าคิงหักหน่อไม้อีกแล้ว แม่บอกว่าคิดถึงบ้านจังเลย
มานี่พี่ต่อ
ไหน
เดี๋ยวน้องพี่ต่อเตรียมนะน้องจะเหยียบหญ้าให้
สวย
อะไรอ่ะ
น้ำตัวนั้นน้ำบักท่าน
เอา
<laughs> แมงสีเสียดมันกินได้ไหมคะแม่
เอาไข่ให้ไม่รู้
แม่เพื่อนบอกว่าอันเมื่อกี้มันเหมือนแมงดาแต่ว่ามันมีหาง
เอาไม่ได้แล้ว
เรายกอันนี้ได้ไหม เอาลงเลยวะนี่เขามัดไว้นี่ไงพี่หลุง
สีขาดของเพื่อน สีขาดน้ำงม
<laughs>
มันสิไปน้ำน้ำเบิดทั้งนั้น
กินได้จ้ะตัวนี้ว่าสั้นกินได้
คือยากจริงไปเอาหน่อไม้
ไปดูสิไปดูดิไปดูไปดูไปดู
ลงไปนั่งดิน
<laughs> นอนนั่งดิน เพื่อนเอาอย่างหลักคน
เอียงล่ะ
เอา <laughs> นี่พี่คิงนอนบักไงไหม
เอาอยู่
หนูบอกคุณย่าหลายครั้งแล้วอย่าแตกสาว
ย่าไม่ได้แตกสาวนะลูกมันเป็นเสียงแบบว่าเสียงในเอฟเฟกต์ว่านี่
นี่
อยู่นอนไง
เดี๋ยวเอาแล้วเมื่อกี้
เอาบน เอาด้วยนี่ด้วย
เอาไปเลยแต่ว่าอันน้อยหน่อยเสียไปต้ม
ใหญ่บาปเด้อ
หาอยู่หากินเนาะ
เย้
มันเป็นอีสานบ้านสาวเชิมครับพี่น้อง
<laughs>
นอนนั่นเอาก็ได้ที่ดูเลย
ไหนคะ
คุณ
โอ้ เอานอนอีบอค่ะ นี่นี่นี่ นอนนี่
ใช่
นอนน้อยๆนี่มันเป็นตะหวานได้ไหมว่า
โอ้นี่นี่
แมน มันอยู่ไหนไหนอ่ะ
โอ้ยเอาก็ได้เถอะ
มันกำลัง
อุ้ยนอนแบบอวบอ้วนมาก
ไหน
เนี่ย
ป้าพี่คิง
จ้า
พี่
แบบ อ้วนอวบแบบกำลังพอดีเลยน่ะ น้อง
จัดการเอง
น้องระวัง
น้องน้อง <laughs> อาย มันลื่นหนูเกาะไม้ไผ่
ย่าอย่ามา
<laughs>
ย่าจะขาหักเด็ก
น้องเกาะไม้ไผ่ไว้พี่ลุงจับน้อง
แล้วสิไหลลูกกันน้ำกันเบิด น้องมันต้องดึงมันต้องสับลูก
โอ๊ย ไม่ได้ มัน
ใช่ย่าไอ้มีดอยู่กับย่าคิง
เดี๋ยวให้ยายคิงมาสับ
<laughs>
จะได้สิไหลลงน้ำกัด
ไม่ได้แผล
ใจใส่
อยู่นี่ค่ะพี่คิง
คนพัก
<laughs>
ใส่หลายอีด้วยนี่
บาสพี่มันหนัวแบบ พี่
ยังดูไม่ไผ่บาท
นี่เราต้องเกาะ
เอาใส่ถุงลูก
โอเคเดี๋ยวก็หายลูก
ใส่
ย่าหนูจับแล้วหนูคันแหม
เขาสับเอาแม่
ใส่
นั่นดิ
โอ้นี่บอก
ใช่
ย่าหนูจับแล้วหนูคัน
<laughs>
มาจ้ะ มาจ้าบนหนึ่งจากของก็ยังจับอยู่
หนูไม่ได้จับเลยหนูมีหน้าที่หัก
หักเลยโกะ ดึง
ระวังแว่นตาห้างนะคะ
จับเลย
โอ้ยโอ้ยเด็กจะยอด
ฮึบ <laughs> ได้แล้ว
ตัวขั้น
<laughs>
มาสามแล้วไหม่
นี
มีดกับว่าเขามีทีมใหญ่
<laughs> โอ้ คนหน่อยมืน โอ้ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บนะคะไม่มี
ไม่มีแผลเลยค่ะ
แผลเลยค่ะไม่มีนะคะไม่มีนะคะเยี่ยม
ไม่มี
ไป
ไม่ไพ่เกาะดูพี่ต่อ
พี่ต่อมือแดงมาก
มันแตกไง ถึงมันแตก
ออก
อบน้องอย่าร้องไฟนะ
กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
หมูกระแซบน้ำไหมสดแมนค่ะ
มือแรงเขาเมืองไรสด เลยนะครับซื้อบัตร
จะพาตื่นไปก่อน
ห้องก็ฝืน พ่อหาคนอยู่เลย
จึ๊บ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 
ถ้าเอาสวิงล่ะแบบว่ามัดใจใหม่แล้วถ้าก็เอาแบบ
บรรยากาศดีมาก
ทีแรกว่าจะมาหาปู
ตรงคืออันสะดุ้งเลยบ่
ที่ได้มาจะมาหาปูได้ป่าได้หน่อไม้ หาปูหาปลา
คุณย่าทำทีมาเอาหน่อไม้
เราต้องข้ามไปฝั่งนู้น ไปหายาย
ฝั่งไหน ไปหายายแล้วเอาสวิงไปด้วย
มันไม่มี เอาสวิงอันนี้มันเล็กเกิน
อันนี้มันเล็กเอาไปเอาอันนั้น
หักแล้วนะคะ
หักแล้วค่ะ ไป
น้องชอบเล่นเก็บปลา
อุ้ย
เขาบ่ได้อีหยังเขาก็ใจตัว
<laughs>
อุ้ยปุ่นน่ะ สุกลบอยู่นอนอยู่ไกลก็ใน
ใช่ค่ะชีวิตทุ่งนามันสุดๆ
ไก่บินได้
คุณย่าหน้าเหมือนไก่เลย
ไว้
เอา
ย่าน่ารักลูก
หลงหลง ไหนอาสะดุ้งเราอยู่ไหนน้อง ไหนไปดูซิของเราอยู่ไหน สะดุ้งค่ะโอ๊ย ตกใจหัวนี้ <laughs> นี่ไง